สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานก็ คลิปวันนี้ก็มาลงแรงกันนะครับ ก็เล่น full team Liverpool นะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานก็ไหนๆลงคลิปสักทีก็ให้ได้ประโยชน์ด้วยละกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาลงแรงแล้วก็เก็บ match day ไปในตัวด้วยเลยนะครับ ก็เจอ full บาเยิร์นนะ มาซะจัดเต็มเลยนะ ก็มีบาซ่ามี ยูเวนตุสปะปนกันไปก็มาลองดูกันครับ คลิปนี้ก็ จะเก็บชัยชนะกันไปได้หรือเปล่าก็มาลองดูกันครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ หลังๆอาจจะไม่ได้ลงคลิปหน่อยก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ ติด ติดกันบ้านของมหาลัยติดสอบด้วยก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุดละกันนะครับ ก็ มากดซับกันไว้ได้เลยนะครับ ก็ เริ่มกันครึ่งแรก ครับเริ่มเกม <coughs> คิมมิดครับตอนนี้ ก็เกมก็จะเปลี่ยนภาคแล้วด้วยนะครับ ก็ ทำได้มากที่สุดตอนนี้คือมีความสุขกับเกม ให้ได้ มากที่สุดละกัน ก็อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะบางคนอาจจะ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็ นั่นแหละครับ ก็ต้อง พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ โอ้ได้ฟาวล์ไหมไม่ได้ฟาวล์ด้วยครับลูกนี้ เลวาน ปาด นั่นไง ประเดิมด้วยการ โดนลูกแรกนะครับ ก็ ออกนำแล้วครับฝั่งตรงข้าม นี่ก็เพิ่งจะมาเล่น match day นัดแรกด้วยเลยนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ ปั่น match day ด้วยเลยนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้ปั่นก็อย่าลืมไปเก็บ match day กันด้วยนะครับ ก็อีก ไม่กี่วันก็จะครบแล้วนะ โอ้โหยิงเลย พรุ่งนี้ตอนสามทุ่มก็จะครบเวลาแล้วนะครับ ก็ไปเคลียร์ภารกิจกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืม เดี๋ยวคลิปเต็มผมก็ลงใน YouTube นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามกันต่อใน YouTube ด้วยนะครับ ใครที่ดูจาก TikTok ก็ ฝากไปกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม หลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ขออภัยด้วยไว้ด้วยนะครับ โอ้โหกะหวดเลย โอเคครับอลิซอนเก็บได้ เปิดออกมา ตอเลส ชาบี อืมตอเลสแย่งไม่ได้ ม้วนนักหนึ่งทีเดลิก โอเคครับ เจอราร์ด มินามิโนะ ล้ำหรือเปล่า โอ้โห ติดจังหวะแรก กอเลสกาครับตอนนี้ ออกมาที่ซาเน่ เลวาน โอเคครับ ดักได้ คือคู่หูกองหลังตอนแรกผมจะเลือกแนทฟิลิปกับนี่แล้วด้วยนะ แต่คิดไปคิดมาดูทรงแล้วน่าจะเหวอนะครับ แนทฟิลิปคู่โกเมสนะ เห็นมันเป็นฟีเจอร์ ครับ ตอนนี้สวย นามิโนะ โอเค โอเว่นยิงไกลสวยครับ ครับ ตีเสมอได้แล้วหนึ่งหนึ่ง น่าจะพอ โล่งอกขึ้นบ้างหน่อยหนึ่ง ค่อยๆต่อกันไปครับก็ ไม่ถึงตอเลส เลสกาเปิดยาวมาที่ <coughs> ซาเน่ครับ นามิโนะ ออกมาที่ ล้ำหรือเปล่า ไม่ล้ำ อาโนจ่ายติด ดักตัวกลาง โอเคครับ สวยชาบี ตามไม่ได้ แย่งไหม ซาเน่ออกมาที่อัลฟองโซ โอเค น่าจะได้นะครับ จะจบครึ่งแรกแล้วมี ของแถมให้หน่อยไหม มินามิโนะ น่าจะหนึ่งหนึ่งนะครับครึ่งแรกไม่น่า ก็ ถือว่าฝั่งเขายิงไปสองครั้งก็ตรงกรอบสองครั้งเป็นประตู ลูกหนึ่ง เปลี่ยนมินามิโนะทีนี้เนี่ยลองเอาชากิลี่มา หรือโจต้าดีครับนึงขอลอง ฟิมิโน่แล้วกัน ดูมินามิโนะยัง ช้าๆยังไงไม่รู้นะครับ ดูบางไปด้วยนะ ครับสวย ฟิมิโน่เล่น เฮ้ย เป็นช่องเลย อื้อหือ ได้ไหม โอ้โห เก็บไม่ทัน โอเค ไม่โอเคดิ อะไรครับเนี่ย ไม่นะ โอ้โห คิดว่าเข้าไปแล้วนะน่ะ เพื่อนๆเห็นก็คงคิดว่าน่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะ รอดเฉยเลยครับเมื่อกี้ รอดหวุดหวิด เอาแล้วดวงมาแล้วก็ต้องยิงคืนละ เฮ้ย ออกเปล่า โอเค รอดไป โชคดี สองรอบติด อืม ยังไม่เปลี่ยนดีกว่า น่าจะโอเคแบบนี้ อืม หยุดนานแท้โอเค ครับโกเมส ออกขวามาเทรนครับตอนนี้ ตอเลสบัง โดนประกบคู่เลย เฮ้ย นั่นไงเบิ้ล เบิ้ลกัน ลองโซ่ออกมาที่โอเว่นก่อน ย้อนไปหมด โกเมสมาที่เจอราร์ดเดี๋ยวมีตัวเติม อ้าว เติมไปสิ วิ่งไป ไม่เติมแต่แรกนะ โรเบอร์สัน โอเค รอให้เขาวิ่งเข้ามา ลองดู เมื่อกี้ ได้ฟาวล์ด้วยนะ เลยยิงไปเลยนะครับ มาดูครับลุ้นฟรีคิกกัน ลูกนี้เป็นใครยิงดี เฮ้ย ระดับนี้ต้องเจอหลาดแล้วมั้ง ดูที่จะมือทองหรือเปล่า เฮ้ย สวยอยู่ ไม่สวยสิ อือหือ ได้เซฟ โอ้โห ฟรีคิกมือไม่ทองเลย ปกติ โอเคครับ โกเมส สวย ออกมาก่อน อือหือ ฟิมิโน่ โอเคครับ สวย โอ้โห นิดเดียว คิมิตัดก่อนได้ไหม ตรงนี้น่าจะช่วงเวลาของเราก็ต้องขึงให้ได้ ต้องมีประตูมั่งแล้ว โอ้ ลูก้าตัดได้ เดี๋ยวครับตอนนี้ โอ้โห คิดว่าจะ โอเคครับ โรเบอร์สัน ดูเขาวิ่งกัน ยับเลยนะ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ฟันได้โอเค ห้านาทีสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ก็ ต้องระวัง มากๆ สวนกลับลูกนี้ต้อง เฮ้ย ไม่นะ นั่นไง นาทีบาป โดนจนได้ โดนลูกเคลียร์ไม่ขาดด้วยนะ หกคิก เฮ้ย มีปาฏิหาริย์หรือเปล่า เอาว่ะ โอเค ปาฏิหาริย์เตะเปิดเกมนะครับ ก็ตอเรสเบียดเข้าไปยิงนะ อย่าเปิดยาว ไม่นะ โอเคครับ เฮ้ย มีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีหรอก ว่าไป สามนาที เขาจะ น่าจะไม่ทันนะครับ คิดว่านะ อ๋อ นั่นไง ก็ถือว่ารอดตัวแล้วกันนัดนี้ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าโดนนาที แปดสิบห้า ก็คิดว่าไม่น่าจะทันแล้วด้วยก็ กลับมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว หน้าจอดำเฉยเลย เดี๋ยวมาดูเรตติ้งกันว่า ขึ้นเท่าไหร่ อ้าว ลองสลับปิดเปิดเน็ตกันดิ หน้าจอดำค้างเฉยเลยนะครับ ก็ รอสักแป๊บหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเค ดูเรตติ้งกันนะ นะครับ โอเว่นได้ Man of the Match นะครับ ก็ไม่รู้ว่าได้เพราะอะไรด้วยนะ ดูมันแรงหายเท่าไหร่ หายไปเจ็ดก็เสมอ ดูแต้มกัน เสมอได้มา สองพันสี่สิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ ถือว่าก็ลดไปเยอะอยู่นะครับ ก็ ถือว่า ลงคลิปทีนึงก็เสมอนัดแรกก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ก็ หลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ จะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุดละกันนะครับ ช่วงนี้ก็ ฝากกดติดตามรอกันไว้ด้วยก็ประมาณนี้ครับผมไปละครับ สวัสดีครับ